นั่นไงสิบอกผ่านยูทูบแล้ว
หือ
เลขสิเปลี่ยนเลขเปลี่ยนอยู่คู่นึงเลขเปลี่ยนชุดนึง
โอ้
เลขเปลี่ยนเลขเปลี่ยนพอมันต้องเปลี่ยนเพราะว่ามันมาฝันเมื่อคืนนี่มันเป็นไล่ตังไหมฝันไล่ตังก็เลยมาเปลี่ยนกันหน้าวะ
โอ้ถือว่า
เลขกลุ่มนั้นมันบ่แม่น
ถือว่าเปลี่ยนฟ้าผ่าเลยตัวนี้
เปลี่ยนแบบฟ้าแลบเลยครับ
ป้าโธ่พี่น้องเอ้ยเกือบแล้วบ่
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนบ่เปลี่ยนบ่ได้มันมาเสี่ยงเบิ่งเมื่อคืนแล้วมันบ่แม่นเลขกลุ่มนั้น
โอ้เอาเลขต้องวัดพ่อเก่าเน้นย้ำว่าจะฟ้าวเด้อฝันบ่ดีแม่นบ่
เออก็บอกอยู่ว่าจะเฝ้าเสี่ยงจะเฝ้าซื้อ
อ่ะ
แต่ฟังฟังไปสักก้อนให้เสี่ยงความฝันน่ะมันต้องเสี่ยงทุกอย่างนี่คันบ่เสี่ยงเบิ่งมันบ่ฮู้เด้
เอาแต่ว่านั่นแหละหลังวันพระมานี่ก็ได้คิดฮอดพ่อว่าเป็นจังไดเนาะที่ว่าฝันบ่ดีบ่อยากกันนั่นแท้เนาะตัวนี้
นั่นล่ะก็จังว่าบอกย้ำไปอยู่ว่าให้มันพ้นวันพระทุกงวด
อืม อืม
มันจังสิฮู้ว่าอันใดบ่ดีอันใดดีอันนี้
อ่าเฮาจะได้วิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเนาะแม่เอาเนาะพ่อเนาะ
เออมันจะไปบอกจะแมวเยี่ยบัวไหล
โอ้ <laughs> โอ้ เอามันลึงเนาะพ่อเนาะบ่เป็นหยังดอก
อืมจะไปเล่นเล่าหลายนี่แต่ว่าเราผ้าเขาก็ไฟเด้
<laughs> โอ้เอาเอาเอาพี่น้องขอโทษขออภัยหลายเนาะเอา เอาเนาะพ่อเนาะเอามาตามของพ่อนี่แหละ
อ่าว่ามันเดี๋ยวมันยังดอกเดี๋ยวสิบอกบอกว่าทุกคนนั่นล่ะเพราะว่า
อ่า อ่า
เอฟ ซี มันกับเพิ่นก็ถ่ายอยู่คือกันนะทางท่านท่านใน YouTube คือกัน
เออนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นก็ต้อง อ่าเป็นสื่อกลางทางช่องเป็นสื่อกลางกระจายข่าวให้
เออมันก็ คลิปนี้เป็นคลิปที่สอง
อ่ะ
คลิปที่สองเอาคลิปเมื่อวันที่สาม วันที่สามสิบสามสิบดีอีกรอบนึงก็ได้เพราะว่ามันสิมาย้ำอีกรอบนึงอยู่ว่ามันสิเป็นทรงไหนแต่มีไปฮอดวันที่สามสิบมันสิฝันหยังอีกบ่
ครับผม
มันก็ต้องเสี่ยงฝันเบิ่งแน่ขันมันฝันดีก็ต้องสิย้ำตัวนี้ในเลขกลุ่มเก่าที่เลขกลุ่มที่บอกไป
อ่า อ่าอ่า
พี่น้องคันได้ซื้อไปแล้วก็หาจะฟันขันเขาได้ซื้ออย่าเฝ้าอยู่ว่าใช่เด้อ
โอ้
ฟังเด้อฟังเด้อพอตั้งคลิปเลยมันว่านี่
ครับผม
เออก็จะจะเฝ้าไปอยู่ว่าใช่เด้อมันฝันแปลกๆมันบ่คือเก่า
อืม
ฝันบ่จูบบ่เจ้าพ่อเม็ด
เออ
ฝันบ่จูบบ่เจ้าก็เสียว่าสั้นนั่นบานนี้ฟังเด้อบานตัวสิบอกเด้อบาน
ครับ อ่า โอ้
ตัวนี้มันมันเป็นไปได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของนี่เกือบร้อยพุ่น
ปัดโท
แต่เลขวงในก็ยังอยู่คือเก่านั่นล่ะเลขล่างพุ่นนั่นตัวเดียวกันตัวเก่านั่นล่ะ
อืม
มันถึงว่าเปลี่ยนในแต่ข้างบนนี่มันมาฝันเดียวมันบ่แม่น
อ่า
อันคันฝันแล้วว่าบ่แม่นเดี๋ยวยี่หวีได้บ่บ่เข้าเลยล่ะ
อ่าตามตามที่พ่อสังเกตมานี่ติ
เออตามที่สังเกตนะครับเอาเลข
อ่า
ปล่อยไปเอาไปเสี่ยงเบิ่งนี่คันมันบ่แม่นนี่ก็สิมี ว่าง่ายๆซะนี่มีฝันไหมว่าหั่นเถาะมันต้องมาเข้าความฝันเฮาว่ามันสิเปลี่ยนหรือสิแปลงหรือมันสิอยู่เฮาก็สิกระซิบเฮาคือกันเดิ
อ่าอ่า อืม ครับผม
บัดนี้ มันก็สิเป็นไปได้อยู่เพราะว่า เลขชุดนี้บ่ทันได้เปิดเผยเพราะว่าอมไว้ก่อนกำลังสิมาเปิดเผยแล้วบัดน้องมาเสี่ยงมึงแล้วมันแม่น
หืม โอ้
มันต้องเรียนสูงเงียบไปจักหน่อยเด้อพี่น้อง
ที่ที่ที่เพิ่งเปิดเผยที่นี่ที่เดียวบ่พ่อ
เออก็จะมาเปิดวันไหนดอก
<laughs>
ซุ่มเงียบไปก่อนก็ได้ว่าสิซุ่มเงียบเด้
โอ้ ว่าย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 
กะว่าสิซุ่มเงียบว่ากะว่าสิจับจูดเอามือสุดท้ายบ่ได้เว้าในใจนะ
อืม
สมมติว่ามื้ออื่นเลขสิออกสิให้จังมื้อนี้คุณได้เว้าน้ำใจข่อยนั่น
โอ้มันจะบ่ทันแล้วพ่อเอ้ย
ว่าแล้วย่าน เอฟ ซี ไปหย่มซะก่อนเนาะบัดซื้อไปแล้วมาถอนถอนออกก็ถอนบ่ได้บางเจ้าก็ซื้อทั้งนึงบางเจ้าก็ซื้อทั้งนึง
อืม ถอนบ่ได้แล้ว อ่า
ว่าให้ไปซื้อในอันนี่หยังอ่ะ
ลอตเตอรี่
เอ็ม สอง เอ็ม สาม ก็จักเพิ่นพากันไปซื้อบ่บุญ
อืม โอ้ยหายากอยู่พ่อแต่ผมก็ยังบ่ทันได้พ่ออยู่ เออ
มันก็แล้วแต่วัดคือกันล่ะ
เออผมก็ยังได้พ่ออยู่อันอันไหนครับบ่มีโอกาสเข้าในเมือง
เออ
อืม
ถ้าในเสียผู้เขาขายสลากแปดสิบบาทเขาเจ้าก็บ่รับมาคือกันเขาเจ้าย่านขายสลากบ่ได้
เออเนาะมันมันมันอันนั้นกันเนาะ
มันคารา
อื
มันคาราคาสั่งกันอยู่
มอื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 ม
ว่าให้รัฐบาลเพิ่นเฮ็ดออกมาครับพุ่นละพี่น้อง
ให้ให้
วันที่สิบเจ็ดเมษายนปีหน้าพุ่นละ
เออให้ไอ้กำลังทดลองอยู่เนาะ
เออตัวนี้คือถือว่าขันทดลองมองคนขายแต่นี่เราก็ว่าหกร้อยก็มองทั่วประเทศนั่น
อื ม ครับผม
แต่ส่วนมากมันอยู่ในจังหวัดมันสิบ่ได้อยู่ในอำเภอ
อื
บ่ได้อยู่ในบ้านนอก
ม
อ๋อวันนี้
เอา
ตั้งหน้าตั้งตาเขียนเอาเลขปล่อยให้ YouTube แล้ววันนี้
ครับ มันเอา
หกสามเก้า
โอ้
อ่าได้แล้วไป
อืม เดี๋ยวพี่น้องหกสามเก้า
เออ
หก สามเก้าพี่น้อง อ่า
หกหกสาม
ห่วย
มาห่วยแล้ว
บ่ไปใช้มาใช้บ่พ่อ
บ่รู้ว่าสิไปเฮ็ดหยังค่ะอีกอีกสี่งวดพุ่น
พี่ โอ้
อีกสี่งวดนี่เลขหก
เออ
อย่าลืมนะอีกสี่งวดพุ่นนะ
โอ้
อันนี้มันสิมาอยู่หลักร้อย
อ่า
แต่ก็เป็นไปได้เสมอของบ่มีหัก
อืม มีสองชุดอยู่บ่พ่อ
เลขสามตัวก็มีซ้ำนี่ล่ะ บานนี้เลขสองตัวได้บาน
อ่า
เก้าสามสามเก้า
อืม เอาไปพร้อมบ่พ่อ
เออกลับเลยหกสามสามหก
โอ้
เก้าหกหกเก้า
โอ้
นี่ครับนี่แหละครับ ลากบนรางอย่างเดียว
เก้าสาม สามเก้า เก้าหก
เออเก้าหกหกเก้า
เก้าหก หกเก้า
ซ้ำนี่ล่ะ
อ่าแล้วก็หกสามสามหก
แม่น
อืม
ว่าสิว่าเอาออก YouTube ผมตัวสองเลขตัวนี้
ว้าย
ได้ยินว่าโอ้ยนั่งขึ้นอยู่ร้อนเลยเลยเจ้าวะเลยมาหาเฮงกับโตมาเดี๋ยวก็จะได้ปล่อยให้สั้นสลอกให้มันแล้วว่า
อืม
ปานที่น้องเน้นเด้อบ้านนี้
หืม
ตัวเน้นสุดๆเลยงวดนี้มีเงินเท่าไหร่โยนใส่ตัวเดียวเลย
ปะโท กระตีรึติ
ผู้ใดได้เบิ่ง YouTube ก็สิฮู้อยู่เนาะกติกาที่คอยวางไว้ใน YouTube ในโทรศัพท์ส่วนตัว
อ่ะ
อืมอ่าบัดนี้ฟังตัวสีหยมเด้อบัดตัวสีช่างให้ทุ่มเด้อบัดเด้อพี่น้อง
อืม
สามเก้าเก้าสามเด้อครับวงกลมตัวเดียวเลย
อืม
วงกลมสองตัวนี่แหละเก้าสามสามเก้านี่แหละ
อืม
ตัวอื่นบ่ต้องไปวงกันไว้ซื่อ
อ่า เอาลงเพราะว่ามันมีในสูตร
ๆอ่ามีในสูตร
อืม
สูตรนี่สูตรหากินนะครับ
อืม
สูตรหากินหาอยาก
อืม
มีทำนี่แหละครับ
ไปได้ทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่พ่อ
เมื่อจะสิคิดเอาเด้อบาดนี้
อืมหรือว่า
<laughs> นี่ให้เขาตอบบ่ได้
หรือว่า
ลากในรถไปเออไปได้ทั้งสองทางนั่นล่ะ
เออไปหาลอตเตอรี่ไว้เนาะพ่อเนาะ
เออไปซื้อลอตเตอรี่ไว้น้ำแน่โอ้ยแต่บ่อยากให้นั่นปานใดดอก ซื้อฟังฟังฟังเด้อพี่น้องลอตเตอรี่น่ะเด้อ
อืม
เห็นว่ารัฐบาลเพิ่นประกาศเวลาเพิ่นจะออกสลากกินแบ่ง
เป็นไง
ซื้อสลากแต่พอน้อย
เออ
ประหยัดใช้สอยเพิ่นว่าจังว่าเห็นบ่
เออ <laughs> เพิ่นบ่ได้บอกว่าซื้อหลายๆติ
เออเพิ่นบ่ได้ว่าให้ซื้อหลายๆเพิ่นนึกว่าซื้อสลากแต่พอน้อย
อ่ะ
ประหยัดเงินไว้ใช้สอยมากๆเขายังว่าอยู่นั่นนี่เห็นบ่
โอ้เพิ่นเตือนแล้วนี่แม่นบ่เนี่ย
เตือนแล้วเตือนแล้ว
<laughs>
ก็ฟังความเพิ่นบอกว่าคือกัน้
โอ
ซื้อร้อยใบมันบ่ถือจักเทื่อก็มี
แสดงว่าสามตัวนี่คือ หกสามเก้าแม่นบ่พอ
งานเดียว
มีโอกาสแตกสามตัวคือเก่าบ่
มันก็เอาแน่บ่ได้ครับ ของบ่มีหักเนาะแต่สองตัวนี้อาจจะเข้าตรงๆเลย
โอ้
สองตัวนี่ก็มันบ่ออกสามเก้าก็ออกเก้าสาม
มีอยู่แค่นี้
สองตัวนี่เออนี่ทำนี่
อืม
ตัวฟันก็คือตัวนี้แหละตัวซ้ำตัวเนี้ยมีระบุแค่เนี่ยซุ่มมันก็เป็นตัวกันธรรมดา
มันก็ตัวเดียวกันนี่พ่อตัวเดียวกันเลยล่ะ เนาะ
เออมันก็ตัวเดียวกันนั่นแหละแต่หันไม่แค่นี่ตัวที่ระบุฟันมีเม็ดเดียวเลย
อ่า ก็เพียงแต่ว่า อัน เอาเก้าสามก็อย่าลืมหกสามก็แค่นั้นนึงเนี่ย
เออมันก็อยู่ในกลุ่มเนาะ
เนาะ นั่นเดี๋ยวแล้วจักสิว่าได้ไหนดิ
ตัดออก ตัดออกมาจากเก้าเออตัดออกมาจากหกสามเก้านั่นเนาะ
อ่า
ก็แค่นั้นมันก็ไม่ยังสืบไปขยายยังหลายเนี่ย หลายขยายไปเท่าไหร่หลายเท่าไรยังหลายดิ
โอ้ โอ้
นี่ล่ะจังว่า ก็โอ้ยก็สิว่าเชียงสนเจ้ามือก็แม่นเนาะ
เออ
เชียงสนบ่ได้ละกันปานนี่แหละเขาสิสั่งปิดเด้อบัด
อื ม
เขาสิสั่งปิดเด้อบัดเก้าสามสามเก้านั่น
โอ้
ว่าโอ้แล้วจังจะเบิ่งโลดคันซื้ออะไรเช่นนี้ใส่เตะดากว่า
อืม <laughs> พ่อฟันดีแม่นบ่อ่าตัวนี้
เลือปากปากผู้ใดใจกล้าผู้นั้นได้เงินแสน
หือ
อืมปานนี้คุณละ
ไผใจถึงวะเถาะ
เออผู้ใดใจถึงได้เงินแสน
โอ้ ฟังเด้อพี่น้องเด้อ อ่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังพร้อม
แม่นแล้ว
ซื้อ เอ่อซื้อฉลากเพียงเพียงน้อยบ่พอหรือว่าอะไรก็
ซื้อสลากแต่เพียงน้อย
เออ
ประหยัดในการใช้สอยหันว่า
ประหยัดในการใช้สอย
บอกว่าถือที่เงินดอก
<laughs>
เออ
อ้าวพี่น้องเอ้ยบาดนี สั่งร่างกระดาษไม่แล้ว
เออ
อันซื้อไว้ก็ซื้อไว้เนาะพอเนาะ
วางไม่ละ เออ
อันซื้อ
ระวังเลขสิความนะพี่น้อง
หือ
ห่วย
ความแบบไหนพอ
แล้วแต่สิพิจารณาเอาเด้อตัวผมเน้นนั่นเด้อคืองวดเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งนั่นล่ะ
โอ้
เห็นว่ามันเป็นยังไงกันนะ
อืม
ดังเจ็ดหนึ่งกับหกหนึ่งมันออกอะไรครับ
โอ้มันหนีได้เดียว
<laughs> ต่อจากนั้นมันจะเป็นเลขหยังก็คิดเอา
โอ้ โอ้
อย่าให้บอกปะ
ตัวไหนล่ะพ่อ
บอกลงกับวงกลมให้เขาฟอร์มดูเด้อ
ครับ
มันดังสามเก้ามันก็สิออกสี่ศูนย์
โอ้ ขึ้นแต้มหนึ่ง
แน่มันก็สิเป็นเรื่องนั้นเด้อพี่น้อง
โอ้
บ่ไปใส่
ขึ้นแต้มหนึ่ง
เออสามสิบเก้าแล้วก็สี่สี่
โอ
มันสิไปใส่
้
มันดังมันดังเย็นนี่ในกรุงเทพเขาบ่รับแล้วสามเก้า
โอ้
สายทั้งกรุงเทพเขาโทรมาบอกเบิดแล้วว่ามันดังแฮง
ถือว่าเป็นตัวกันใช่ไหมพอเนาะตัวนี้ป่ะ
ห่วยกับกันเนาะ
อืม
กันว่ากันจะสั่นจะไปกันแนวใดอีก มันก็ว่าจักโตหรอกเนาะก็แค่คู่เดียวนึง
อืม อ่า
เออ อันที่กันเบิดกับกันได้กับที่กัน มันกับกันไม่ยากขยับไปยังละแต้มละแต้มมันก็ได้เห็น
อ่า
ไม่ต้องขยับกับพี่น้องผมขยับให้ซ้ำนั่นล่ะเอาแค่นี้ล่ะพ่อขยับไป
เอาเอาแค่นี้เนาะงบหน่อยเนาะพอเนาะ
ตัวมันดังก็คือตัวนี้อันนี้เขาก็มาขยับแค่แต้มเดียวก็พอแล้วยับไปขยับไปแค่คู่เดียวจบ
อ่า อ่ากันไว้กันไว้
ขยับขยับไปหลายหลาย น่าสิบอกแอดมินจะพูดนะว่าจะมือบอกออก
อืม
YouTube มือแรกนะ
ครับ
มันล่วงบ่ได้ล่วงล่วงจะมือบ่ได้แล้วเพราะว่า
โอ
เอฟ ซีเขาก็โทรถามมาหลาย
้ อ่า
ตอนตอนติดใจก็เลยปล่อยผ่าน YouTube ไปเลย
อ่าอ่าเอาเอาเอาให้ให้
ตัวเน้นตัวเน้นแห้งๆก็คือตัวนี้เพราะว่าซุ่มกลุ่มหมู่นั้น ไปเสี่ยงบ่แล้วมันบ่แม่น
อืม
มันบ่เป็นเสี่ยงแต่ผมผู้เดียวแต่สามคนผมเอาไปเสี่ยงให้ให้เขาไปเสี่ยงเขาว่าบ่แม่นว่าซั่น
โอ้
ผมเชื่อถือเลยครับสองสามคนที่ผมให้เอาไปเสี่ยงนี่
อ่าครับผมเนาะ
คันว่าบ่แม่นคือแม่นว่าถือคันว่าถือคือถือคันว่าบ่ถือคือบ่ถือ
เฮงเฮงปังปังครับเอา
นี่ล่ะจังว่า เลขสามเก้านี่คือเป็นเลขตัวเด่นที่สุดในสูตรงวดนี้
ครับผม
กลับไปบนไปลางได้อยู่ดอกแต่หันแล้วแต่ผู้ทุนหน่อยทุนหลายดอกแต่ว่า
อื
ทุนหลายก็ลาดไปลางน้ำ
ม
แล้วก็กลับตัวแล้วก็ลาดลงลางน้ำ
อ่า เพื่อความบ่ประมาทเนาะพอเนาะ
แม่นอ่ะฮะย่างมันเข่ากันมันเข่าตรงๆโลดไป
อืม
อยากอยากลงมือสุดศอกพุ่นละให้มันออกสามเก้าพุ่นนะตามหลักการมั้น
อืม โอ เอาตามสูตรเฮานี่ติที่เฮาเฮ็ดมานี่ติ
ตามที่เขาเฮ็ดมานี่ล่ะ
โอ
สูตรมันก็จัง้สี่เนาะ
เอาครับผม โอ้
มันมีอย่างไรหรอกครับ
อืม
ว่าสิว่านี่เปิดเผยได้ว่าสิไปเปิดมือมันออกฝุ่นนี่
ที่
ตั้งวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยว่าสิเปิดตั้งวันที่สามสิบเอ็ดฝุ่นนี่
โอ้
โทรหาแอดมินว่าท่านแอดมินนั่นโทรมาก่อน
โทษก่อนแล้วพอต้องเอาความฝันก่อนแล้วเนาะ
เออก็ว่าอยู่ดอกแต่ว่าสิว่าจะไปเปิดเอามือ
อ่า โอ
มือวันที่สามสิบเอ็ดฝุ่นไหมเขาเจ้าหยุมเจ้ามือได้ไหม
้ <laughs> เอาแคปหน้าจอครับผมเอ่อ
ไม่เห็นบ่ได้แล้ว